จักปีแล้วก็ฟันฟื้นทวนๆอยู่นี่
เจ็ดสิบห้า
ป้าพี่น้องเจ็ดสิบห้าฟันฟื้นทวนๆโดยอีเมทอง คนซื้อทองนี่ต้องขยันดอกพี่น้อง เจ็ดสิบห้าอีแม่แล้วว่า อายุเจ็ดสิบห้าปี ฟันหนึ่งเขานี่ว่าแม่ อืม ตั้งกล้องไว้
ห่วย
นะ โอ้บักอื้อบักหยังก็ บักอื้อมันเป็นได้แม่มันคือถ้ามันได้เกิดอะมันคือใหญ่ไว้แท้เหรอ พูดเพียเดียวได้ดิ
เออ
ต้นบักอื้อนี่แม่ อ๋อจนบักมีแซ่บเลี้ยงหน่วยเดียวคนล้น
มันสิมีในบ่บุแล้วหั่นมันก็หุบกระบำนั่น
บ่ อ๋อ
ย้านบ่มีว่ะ
เออ
มันเป็นลา แต่ว่าต้มไล่บักมี่กินติมื้อเช้านี่โอ๊ย สู้ต้นนี้บ่ได้ซั้นดอก
จ้า
มันผุนวลผุดี
อืม
อันนั้นต้มอยู่เทิงพู้นติบ่ผุเป็นคือบ่สุกนี่บ่แก่นี่
แม่ อัน อันนอนหน้าแล้วแล้วเขาเลยว่าอยากเมียอยู่บ้านเลยแม่นบ่บัดนี้
บ่
ติดหน้าแม่นบ่
อยากไล่รถ
อ่าติดหน้าแม่นบ่หมู่เจ้าบัดนี้
<laughs> เออติดนา
โอ้ยหนูว่าแล้วว่ะบ่พากันจมว่าอยากเมียบ้านจักเที่ยมาหาหาใด
บ่ เมียอยู่บ้านบ่กุมมือ
<laughs> เพราะว่าทหารหน้าที่พากูออกไปหน้าเถอะติ
เออ
เออ
สูเมีย ส่งกูโถกูอยากไปออกไปนาซั้นดอก
เออ เออ อ๋อ
มีกินนาก็ มีแนวเฮ็ดฟันปุกปุกปักสิเฮ็ดจั่งซี้แหล้ว
อันอยู่จั่งสิพากันได้กินแกงเห็ดนำเขาบ่
บ่ไปเก็บ
บ่
อืม
คิดอยากบ่แม่
โอ๊ย ได้กินอยู่ตั่วล่ะ
บ่
เขาเก็บมาหมู่อยู่บ้านซื้อไว้
อืม แม่หนูว่าเห็ดคุมื้อนี้มันบ่แซ่บคือเห็ดแต่กี้ดอก
บ่
อีหลีจะแม่น
เป็นบ่
จะแม่นเห็ด
ไปเก็บก็บ่ บ่ส่ำเกิดส่ำ หนีแม่หลงอย่ามาใกล้มันสิเฟือนสิถูก
เออหมาก็พอหมา
อย่ามา
หมาก็บ่แอ่วเมียบ้านจักเที่ย
บ่ หมาส่ำหมาล่ะเนาะ
<laughs> หมาก็ส่ำหมาคนพาอยู่ไสก็อยู่หั้น
เออ
โอ้ย อันจักแล้วเราก็เซาไปขายไปนำเก็บไปนำหาได้ซื้อที่ตื่มกันนะแม่
เออ แม่นอยู่
ไผก็นั่งรอแต่ว่าโอ้สิได้ยามใดยามใดอิหยังบ่ลงมือเฮ็ดมันบ่ได้ดอกหนูว่า
แม่นอยู่
ความขยันสิเกิดขึ้นก็อยู่กับลำแข้งเรานี่แหล้ว คันขาบ่กล้าออกอย่าว่าสิย่างฮอดพื้นที่แหม ใช้ขาเจ้าของนี่นะ โอ้ย คันหน้าฝนสิจั่งซี้ติ
อืม
ยุงบ่หลายเป็นหยังบ่ยามมื้อแลงนี่
หลายตั่ว ยามกลางวันก็มีหลายยุงลายน่ะ
โอ้ มันนี่แหละมันมีพุ่มหญ้านี่แหล้ว
เออ
มันมาซนมาอาศัยอยู่
แต่หญ้าบ่หลายแต่ฝนบ่ตกบ่ บ่ส่ำมียามกลางวันบ่ส่ำมีดอกยุงลายยุงหยัง
อืม บัดนี้แฮ่งแต่
มีก็มียุงนั่นธรรมดา
จ้า
อันนี้โอ๊ยพอตะวันบ่ายมาแหน่นี่แต่ยามกลางวันจั่งซี้ก็มันหาก็มาตอมก็มา
อืม
มาก็เอาบักหูดแหล้วทา <chuckles> มันคันเดะ
อืม มันก็เฮ็ดอยู่คนละแก่ละมุมซี้ล่ะติแม่พี่กับน้อง
อืม
ลองหั้นย่างไปหั้นไปขุด อั่น หน่อไม้ให้ สับหน่อไม้ให้หน่อหนึ่ง
อืม
ว่า โอ๊ย เขามาหาคันบ่เอาแนวให้ก็บ่ได้เลยเนาะแม่เจ้านี่ว่า
เอ้า ก็หาแนวให้กินซั้นล่ะ
มาก็
บ่ค่อยเห็นเขา เขาก็ไปไร่มัน
อืม
คันอยากได้หยังสั่งเขา เขาก็จั่งเอาแวะเอามาให้ เขาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเนาะ
แม่น ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่แม่
เออ
สิมางม
ผัวกับเมียสองคนติพากันเอามันขึ้นหัวหมุนพ้นสุกค่ำมืด
เออ
สองทุ่มค่อยเมียบ้าน
แม่น ช่วยกันหา
อืม
มันก็ดีตั่วล่ะคู่ชีวิตจั่งซั้น ดีกว่าชีวิตคู่แต่อยู่นำกันแป๊บก็หนีจากกัน หนักบ่เอาเบาบ่สู้นี่ก็บ่ท่าผัวเมียก็ดาย
เฮ็ดนำกันอยู่ซั้นแหล้ว
จ้า
ผัวเอารถไถ อั่น ผานขุดมา มาจอดไว้นี่
อืม
เมียก็เป็นผู้เก็บมันนำก้น
จ้า ช่วยกันแหล้ว มีที่มีทางเจ้าของไว้แล้วมันก็สำบาย แม่บ่ได้ไปหาแล่นเช่ายาก
เออ มันเช่าตั่ว มัน มันของเจ้าของมันน้อย
จ้า
เช่าตื่ม
อืม
ก็จั่งว่าปีนี้มันเป็นราคาติ ขึ้น สามบาทสี่บาท
อืม
มันสดน่ะ
จ้า
คนละพากันเชี่ยวก่นบัดนี้ บัดสิปลูก มันลำมันแห้งบ่ล่ะ
อืม
มันบ่มีพันธุ์มัน มันอึด
อืม ปีนี้ว่ามันได้ราคาดีติ ผู้ใดก็ว่ามันโอเค
เออไผก็โอ๊ย ก่นแหล้ว
จ้า
คำกับปีมันแล้ง ฝนก็บ่ค่อยตกแม่นบ่ล่ะ
อืม ลูกหลานน้อยจนว่าใหญ่เป็นบ่าวแล้วบัดนี้ หลานก็ได้ผู้ชายหมดติแม่หลาน
เออได้ผู้ชายหมดบ่มีผู้หญิง
<laughs>
อือ ซั้นดอก นี่แหล้วบ่มีผู้หญิงเฮ็ดจั่งใดล่ะ เขาไปอยู่นำลูกนำเมียเขาเด้อ บ่ไปแล้วว่าซั้น
เออ
มันว่าเด็กน้อยมันว่า บ่ไปอยู่นำย่านี่ล่ะว่าซั้น
เป็นบะ มันเป็นบางคนแม่ผู้ลางคนก็ไปอยู่ดอก
อือ
ผู้ลางคนก็เอาเมียมาอยู่นำ เอาเมียมาอยู่นำคันหลานไพร่คูณก็ไค
อืม เออ บักใหญ่บักอ้วนอ้วนนั่นบ่เฮ็ดดอก จบป.
อืม
หก สิเซา
เออ
สิมาท่าขับรถช่วยอีพ่อพะนะ
อืม <chuckles>
<chuckles> อีพ่อก็เฒ่าแล้วว่าซั้นว่า
อืม <laughs>
ไปอีกแล้วว่าซั้น เอาแต่มึงเรียนไปได้ <coughs> ผู้เขาจบปริญญาผู้ย่าว่าติ เฮ็ดเป็นดอกเตอร์หมู่นั้นเขาก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกว่าซั้น
อืม
งานซุมื้อมันบ่มีคนงานมันตำแหน่งเรียนคนหลายโพดว่าซั้น
เรียนสูงเงินเดือนสูงหลายเขาก็บ่กล้าจ้าง
เออแม่นอีหลี
บ่มีเงินจ้าง
จนว่าเลาเฒ่าเตะฝุ่นลอยมวนมันมาขุดบ่อเลี้ยงปลาเดะบัดนี้
อืม
ผู้แม่ใหญ่ว่าเอ้าบักผานมาแล้วหั้นนี่ว่าซั้น
อืม
เซาเรียนหนังสือมาขุดไร่ขุดนา เฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาหั้นนี่ <chuckles>
แม่นเด็กน้อยจบ ป. หก ฮ้วยมีธุรกิจร้อยล้านพู้นเดะ มันอยู่กับความสามารถความขยันของเรา
อือ เออ เขาเลยบ่จ้างเราว่าซั้นเลาว่า แล้วเราเลยเตะฝุ่นอยู่ซื่อซื่อว่าซั้น
อืม เงินเสียดายเงินเรียนมาก็พร้อมกัน
เออ
เรียนมาหมดบักหลายแสนหลายล้าน
ว้าย หมดแล้ว
แล้วแม่นความเขาว่าตั่วเรียนสูงเท่าใดแฮ่งหมดหลาย จบออกมาหางานก็บ่ได้
อืม บ่ได้แหล้ว
เรียนสูงหลาย
ความรู้สูงมันเรียนไกลเขาว่า
แม่น ห่าลางคนสิจ้างเราสิก็ โอ๊ย บ่กล้าจ้างแหล้วจบสูงปานนี้ว่า
อือ
มื้อนี้ก็บ่ได้ออกมาหาย่าติหลานน้อยสองคนก็ดาย
บ่ ไปจั่งใดบุ
อืม เป็นวัยของเขาแม่ก็ไปหาเลาะเล่นนำหมู่นำพวก
เออ
เป็นช่วงวัยของเขา ผู้กานี่เด้อบอกอยู่เรือนก็บ่อยู่แต่มันก็เลาะมานำแม่คือเก่ามันร้อน
เอ้ามันก็อยากมาอยู่บ้านผู้เดียวแหล้ว ก็บ่มีหมู่เนาะ
บ่ บ่ บ่ได้เห็นหยังนำหมู่หลาย
อืม
อยู่แต่ในเรือน
อืม
มันก็ร้อนอ้าวแรง ขนาดนั่งอยู่ทุ่งนายังร้อนแม่เอ้ย
บ่ไปหน้ามาหลัง บ่ได้ไปหั้น คันไปหั้นไปนี่ก็ได้เห็นนำพ่อนำแม่ไป
โอ้ มาคุณหนูนี่ ขึ้นเขาขึ้นดงลุยมาหมดแหม บ่ให้คนตั๋วได้บ้านใดอยู่ไสเป็นจั่งใดไปหมด ว่างหั้นยังขึ้นไปฮอดเกือบฮอด อั่น หนองบัวลำภู ทาง
อืม
อันหยังเกาะกุดจับพู้น อำเภอกุดจับ อำเภอผือ ทะลุหากัน ทะลุหากันสามอำเภอ กุดจับ หนองบัวลำภู มาเข้าหนองวัวซออีก
อืม
โอ้ย มันบ่แม่นคนเฒ่าดอก ฟันฟืนแข็งแรงปานนี้ ฟันฟืนขาดอยู่โปกโปกอยู่นี่ เจ็ดสิบห้าปีฟันฟืนแก่นได้ปานนี้ ไม้ไม้ไม้ยูคาซั้นติแม่
ไม้ยูคา
โอ้ สุดเท่านั้นความแข็ง
เอ้า คันมันเป็นฟันง่ายเดะล่ะ
บ่
เออ คันมันแห้งจั่งซี้มันเหนียว มันฟันยาก
ส่ำพอเขาไปเฮ็ดพวกก่อสร้างน่ะแหมเนาะ
เออ
มันแห้งมันน่ะแข็งแรง มันจะมานั่งฟันสิคุมื้อติแม่
ลงมือ บ่ ก็บ่ฟันล่ะไปเฮ็ดแนวใหม่ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวคาออก ต้นกล้วยต้นอ้อยไปซั้นล่ะ
อืม อืม ไปไปซ้ายสังเขาแต่ละมือพวกเนาะ จักหน่อยก็แม่นหน้าขายบักเขียบตัวเนี่ย
อืม เดือนเก้า
อืม
แม่นบ่ล่ะเดือนสิบ เดี๋ยวนี้กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยน้อย
เป็นหน่วยหน่วยเท่ากำปั้นเล็กน้อยแล้ว โอ้ จะเป็นตาอยู่เนาะหน้ามือเจ้าก็ได้มันก็ มันบ่เป็นตาย้านนะน่ะ โลกแดแต่หน้าฝนนี่ล่ะ
เด้อหก
จักหน่อยหน้าแล้งแปลนเออเตอเลี้ยวไปไสเห็นหมดคนอยู่ข้างใน
เห็นหมดนั่นแหละ ยามมื้อแลงก็เหลียวไปมันก็บ้านอ้อมเนาะ อ้อมครึ่ง
อืม
บ้านเขาเจ้า
จ้า คนขับรถด้วยแตกสวดๆอยู่พุ่น
อืม
โอ้ย แม่จะได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยโอ้ฟังนี่มื้อเจ้าปลูกมันเจีย
เออ
ฟังนี่เอาข้าวลง
อืม
อืม มีทั้งรายได้มีทั้งของกิน บักเขียบก็อ้อมแอวอ้อม ขาง ถ้าแม่นขายนี่มันได้โลเท่าใดแม่ผู้เทื่อขายบักเขียบนี่
โอ๊ย ก็แล้วแต่มันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
อืม ต้นบักกูดก็พ้องกันบักกะดก
สามสิบสี่สิบไปซั้นล่ะ
จ้า
มันหน่วยบักเขียบมันก็บ่เท่ากันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่คือว่านั่นล่ะ
จ้า แหมพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละพามา เว้านัวหัวม่วนกับอีแม่ทองพี่น้องเมืองผู้เฒ่าเจ็ดสิบห้าปีฟันฟุ้งดองดอง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ